อันนี้เป็นเกมที่หนักนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นยากนะก็ จะเห็นได้ว่าทีมญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นทีมที่มีมาตรฐานที่ดี แล้วมีการเตรียมตัวที่ดี รูปแบบการเล่นรูปเกมการเล่นเนี่ยก็ จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าในรายละเอียดในการเล่นเนี่ยในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยเรายังทำได้ไม่ดีที่ควรนะครับ เราก็เล่น error กันเอง เล่นเสียกันเอง ซึ่งทุกคนก็ตั้งใจนะมันไม่มีใครอยากเสีย แต่ก็ชื่นชมนักกีฬาทุกคนสำหรับการเตรียมตัวความทุ่มเทนะครับ ทุกคนก็ได้พยายามเต็มที่ละก็ก็ได้เห็นว่านี่ก็คือศักยภาพและก็ขีดความสามารถของนักกีฬา ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ว่าถึงเวลามันเล่นจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ ก็คงจะต้องทำการฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ในในหลาย ๆ คนหลาย ๆตำแหน่งนะครับ แล้วก็ ก็ต้องขอบคุณทีมสตาฟโค้ชด้วยนะครับ แล้วก็นักกีฬาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำงานอย่างทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้วนะผมคิดว่า ในเกมการวันนี้การแข่งขันวันนี้มันมีความหมายกับพวกเรา ในหลาย ๆ คนนะครับ ซึ่งก็มีประโยชน์มาก ๆ ได้เห็นข้อดีแล้วก็ได้เห็นข้อผิดพลาดที่เราจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็คิดว่าในการแข่งขันในระดับ World Class ปีนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ากับกับพวกเราทุกคนนะเราคิดว่ายังมีพื้นที่ยังมีสเปซในการที่จะพัฒนา แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการที่จะพัฒนาทุกคน หลังจากแข่งชิงแชมป์โลกนี้แล้ว ก็ต้องดูว่าใครบ้างที่จะต้องไปเล่นอาชีพ เพราะว่า จะเหลือใครบ้างที่จะต้องฝึกซ้อมที่นี่นะครับ ผมคิดว่าในอนาคตอันใกล้ที่จะแข่งซีเกมเราก็คงจะต้องเตรียมตัวของเราให้ดีที่สุดนะครับ
ก็วันนี้รู้สึกสนุกมากค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้รับโอกาสจากโค้ชค่ะ ก็พอได้รับโอกาสแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากเล่นให้มันเต็มที่อยากโชว์ศักยภาพของเรา ตามที่เราซ้อมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เล่นในเกมวันนี้ค่ะ
ซีเกมไงคะเราน่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆสำหรับซีเกมด้วย
ก็ซีเกมก็จริง ๆ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของโค้ชค่ะ แต่ว่าหนูก็จะ พยายามฝึกซ้อมแล้วก็ทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุด จะพยายามพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้โค้ชค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมหนูถือว่าโดยรวมทีมเรา ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ หลังจากที่แมตช์ วี เอ็น แอล ที่เราเล่น ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเสถียรแล้วก็ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ในเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมรุกอย่างเงี้ยค่ะยังยังมีผิดพลาดบ้างแต่ว่าในชิงแชมป์โลกพวกเราก็ เล่นได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมนะคะที่สู้กันมาขนาดนี้คือมันไม่ได้ง่ายเลยที่จะแข่งกับทีมระดับโลก แล้วก็มีผู้เล่นที่ดีๆ ขนาดนี้ค่ะหนูก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สตาฟด้วยค่ะที่ช่วยกันทำงานหนัก หนูก็พอใจกับมาตรฐานเอ่อ performance ของตัวเองนะคะ ถือว่าช่วยทีมค่อนข้างได้ดีมากๆค่ะ แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังต้องแก้ไขอยู่ค่ะ แต่ก็ เอ่อ ถือว่า พอใจในตัวเองค่ะ แล้วก็